สวัสดีครับ วันนี้สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ สิบสอง จังหวัดสงขลา จะมาแชร์ แปด วิธีกำจัดแหล่งวางไข่ยุงลายเพื่อป้องกันโรคไข้เลือดออก มีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ หนึ่ง เปลี่ยนถ่ายน้ำทุกสัปดาห์ สอง ขัดขอบภาชนะหลังเทน้ำทิ้ง สาม เปลี่ยนน้ำในภาชนะที่ปิดไม่ได้ สี่ จัดการภาชนะไม่ให้มีน้ำขัง ห้า ใส่ทรายกำจัดลูกน้ำ หก ปิดภาชนะให้สนิท เจ็ด ปล่อยปลากินลูกน้ำ แปด ทำเป็นประจำทุกเจ็ดวันนะครับ ย้ำเตือนประชาชนทุกท่านนะครับ ถ้าไม่อยากโดนยุงกัด ก็ต้องป้องกันไม่ให้ยุงเกิด ปฏิบัติตาม แปด วิธีข้างต้น ป้องกันการเกิดโรคไข้เลือดออกได้อย่างแน่นอนครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ